เวลานี้ก็ถึงเวลาที่จะฟังนิทานก่อนหลับ เรียกว่านิทานก่อนหลับเป็นเรื่องของพระสูตร วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องมหากาล มหากาลหมายถึงการเวลาใหญ่ มหากาลนี้มีเรื่องสัจจ์อีกอย่างหนึ่ง เป็นบุพกรรมเหมือนกัน คือว่าท่านรักษาอุโบสถเดือนละแปดวัน แล้วก็ต้องตายเพราะการถูกฆ่าโดยการเข้าใจผิด นี่เล่าย่อๆตามท้องเรื่อง ท้องเรื่องมีอย่างนี้เรื่องนี้ไม่ยาวดีสั้นๆใจความมีว่าเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับอยู่ที่พระเชตวัน ทรงปรารภอุบาสก ผู้พระโสดาบันคนหนึ่งชื่อมหากาล พระตรัสว่าธรรมเทศนานี้ว่าอัตนา สิกตังปาปังเป็นต้น เป็นใจความว่าท่านมหากาลนี้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบรรดาพระอริยสงฆ์มาก ฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคด้วยความจับใจซึ้งใจในความดี ที่สมเด็จพระญาณศรีทรงประทาน จนกระทั่งจิตใจของท่านนั้นตัดสังโยชน์สามประการได้ ถ้าตัดได้แบบพระโสดาบันจะลืมนะ สังโยชน์สามประการสามข้อต้นเนี่ยข้อต้นนี่มีความสำคัญมาก โดยมากจะมีความเข้าใจผิดว่าพระโสดาบัน จะต้องตัดสกายทิฏฐิได้เด็ดขาด จนกระทั่งมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราจึงจะเป็นพระโสดาบันได้อันนี้ไม่ถูก ขอยืนยันว่าไม่ถูก เพราะว่าโสดาบันยังถือว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราอยู่ นอกจากถือร่างกายของตนเองว่าเป็นเราเป็นของเราแล้ว ยังถือว่าร่างกายของคนอื่นเป็นเราเป็นของเราด้วย นั่นก็คือผู้หญิงยังรักผู้ชาย ผู้ชายก็ยังรักผู้หญิง ผู้หญิงก็แต่งงานกับผู้ชายผู้ชายก็แต่งงานกับผู้หญิง และคนที่เป็นสามีภรรยากันก็ยังยึดถือในความเป็นสามีภรรยาอยู่ ก็แสดงว่าพระโสดาบันยังยึดร่างกายเป็นที่พึ่งเป็นสำนักต่อไป ยังไม่ถึงกับตัดร่างกาย ฉะนั้นข้อที่เรียกสักกายทิฏฐิ คนนี้เป็นพระโสดาบันต้องตัดสกายทิฏฐิหมดไม่ถูกผิดมาก ขอบอกว่าผิดถึงที่สุด เพราะการตัดสังโยชน์สิบเขาตัดตัวเดียวที่สกายทิฏฐิ พระโสดาบันกับพระสกิทาคามี พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับฆราวาส ฉะนั้นคนที่เป็นพระโสดาบันมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายเฉยๆไม่ใช่ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรา พระโสดาบันกับพระสกิทาคามีมีความรู้สึกแค่ตาย เป็นมรณานุสติกรรมฐาน ในสมถภาวนา ถ้าพระอนาคามีมีความรู้สึกจริงใจ จดจ่อจำอยู่เสมอร่างกายนี้มันเน่ามันสกปรก มันสกปรกโสโครกน่าสะอิดสะเอียนตัดกามฉันทะได้